แรงงานนะครับ แล้วก็จากเก้าอี้เลยขณะนี้นะครับ นะครับพร้อมครับ
การความปลอดภัยทางถนน ได้กำหนดแผนบูรณาการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพัน ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลและลดอุบัติเหตุทางถนนประกอบด้วย หนึ่ง อุบัติเหตุ ห้า โดยมีเป้าหมายเพื่อให้ประชาชนเดินทาง สำหรับตัวชี้วัดของการดำเนินการสถิติในช่วงเทศกาลปีใหม่เฉลี่ยสามมาตรการของหน่วยงานภาคีเครือข่ายด้านได้กรุณากล่าวเปิดศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน
ลำดับที่หนึ่ง ลำดับที่สี่บริษัท ลำดับ
สมาชิกอาสารักษาดินแดน อาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้รับเกียรติมาเป็นประธาน ในการ เปิดศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จังหวัดนครนายก เสียชีวิตลดการบาดเจ็บและบูรณาการทำงานร่วมกัน ให้
สามสองหนึ่งเริ่มปล่อยแถวครับ ขอขอบคุณบริษัทนะครับนะครับต่อไป นะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับกรมทางหลวงชนบทนะฮะนักเรียนจากวิทยาลัยเทคนิคนครนายกจากวิทยาลัยการอาชีพใส่หมวกกันน็อกของปภทุกคนรณรงค์นะครับหมวกรณรงค์นะครับวิ่งตามเส้นทาง นะครับแล้วก็ตามด้วยนะครับทางด้านตำรวจท่องเที่ยวนะฮะตำรวจท่องเที่ยวครับตอนนี้นะครับตำรวจท่องเที่ยวแต่ขอขอบคุณนะครับคุณครูด้วยนะฮะคุณครูจากวิทยาลัยการอาชีพวิทยาลัยเทคนิคด้วยตำรวจท่องเที่ยวจากโรงพยาบาลนครนายกครับจากโรงพยาบาลนครนายกนะครับอาสาสมัครมูลนิธิปอเต็กตึง นะครับตามด้วยนะครับกู้ภัยสว่างอริยธรรมสถานไม่หมุยตัว ตามด้วยมูลนิธิธรรมรัศมีมณีรัตน์ครับตามด้วยกรมทางหลวงชนบท ตอนนี้กรมทางหลวงชนบทนะครับไปทุกที่มีการรณรงค์มีการโฆษณาอย่างต่อเนื่องทีเดียว นะครับตอนนี้กรมทางหลวง โบสถ์การร้อง ไม่บอกครับว่าวัดนี้มีอะไรดีครับไม่บอกให้ท่านไปเองแล้วท่านจะทราบเองครับ